วัสดีครับทุกท่านผมตั้มเองวันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมไรเดนโชกุนถึงไม่ค่อยเหมาะกับมือใหม่นะครับ หลักๆเลยก็คือเรื่อง artifact ครับ คือถ้าเกิดว่าใครมาเล่นเพิ่งเล่นเอ่อแล้วยังไม่รู้เนี่ยครับคุณจ้องจะโดนเล่นอยู่นะครับ คือการฟาร์ม artifact ในเกมนี้เนี่ย มันจะเป็นฟาร์ม artifact ให้แต่ละตัวใช่ไหมแล้วมันจะมีดันดันหนึ่งที่แบบใช้ได้หลายตัวมากไอเซตชิเมะเนี่ยใช้ได้หลายตัวมากแล้วก็เซต emblem เนี่ยใช้ได้หลายตัวจริงเหมือนกันนะครับไอโถงใบไม้แดงที่อยู่ตรงนี้เนี่ยที่อยู่เกาะตรงนี้เนี่ย ยาชิโรริ Island เนี่ย อ่านผิดขออภัยนะครับ คือมันเป็นดันที่แบบค่อนข้างตึงนะครับแบบมองหน้าแบบตึงเปี้ยๆแบบมันเอาลูกตาแนบตาคุณนะครับ มันเป็นดันที่ถามว่าดีไหมดีนะของ drop จากดันนี้มันดีมากนะครับเสียอย่างเดียวแม่งเกลือเกลือมากนะครับ แม่งเป็นดันที่เกลือแบบเกลือมากนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเปิดไรเดนโชกุนอะไอ artifact หลักๆของไรเดนโชกุนมันมันไม่พ้นกับไอตัวนี้อยู่แล้ว ไอ emblem อยู่แล้ว หรือไม่คุณก็ไปเปิด guild gate เล่นกับทีมไฮเปอร์บูมนะครับอันนี้เดี๋ยวทีมไรเดนไฮเปอร์บูมมีคนพูดไปเยอะแล้วขอไม่พูดแล้วกัน แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนเล่นไรเดนตัวแบบ stat ประมาณแบบพื้นฐานเลยส่วนใหญ่เล่น emblem กันหมดนะครับเพราะว่ามันได้ไอ้นี่นะเพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตายขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพฟื้นฟูพลังงานของธาตุโดยจะเพิ่มความสามารถความเสียหายด้วยวิธีนี้ได้มากสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันแรงนะครับมันเหมาะกับไรเดนมากๆเลย emblem เนี่ยมันมาสร้างให้ไรเดนนะครับแต่ประเด็นคือมันเกลือแค่นั้นแหละ ไอ้ที่เห็น artifact อะไรพวกเนี้ยหลายคนนะฟาร์มเป็นเดือนบางคนฟาร์มเป็นปียังไม่ได้ stat ปีศาจแบบแบบนี้เลยนะครับ อันที่ที่เห็นอัตราคลิปผมไล่ ด้อยเตี้ยเนี่ยเพราะว่าผมมีไอ้ The Cast มาเสริมนะครับหลังจากกด ulti ได้อัตราคลิมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เออมันค่อนข้างโอเค อ่าแล้วก็ที่ต้องเลี้ยงมากเลยที่มือใหม่แบบไม่เหมาะมากๆเลยนะครับมันต้องเลี้ยง stat artifact ของไรเดนเยอะมากนะครับมันต้องเลี้ยงให้โจมตีเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โบนัสถ้าเกิดว่าใช้โบนัสไฟฟ้าต้องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โบนัสไฟฟ้าโจมตีจะต้องอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ขึ้นไปประมาณนี้ถึงจะดันให้ไรเดนตีหมื่น up นะครับ ไอ stat อัตราคีความแรงคี ฟื้นฟูพลังงานของไรเดนเนี่ยจะต้องเลี้ยงไว้ที่ประมาณ ห้าสิบ ร้อย ฟื้นฟูพลังงานควรจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อให้วน ulti ได้ตลอดนี่นะครับถึงไม่เหมาะกับมือใหม่มากๆเพราะว่ามันค่อนข้างฮะรึโหด มือใหม่ในที่นี้ผมเป็นมือใหม่ที่แบบเพิ่งเล่นเกมนี้ได้แบบยังไม่ปลดดันไอ ยังไม่ปลดดันไอ emblem เมื่อกี้แล้วคุณแบบอยากได้เรเดนน่ะนั่นแหละคุณโดนแน่คุณผมบอกเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่แบบมือใหม่แบบเก็บโลแล้วมาดองเป็นวานนะครับเปิดไรเดน ซี สอง ถ้าเกิดว่าคุณเปิดไรเดนสองคุณไม่ต้องเลี้ยง stat เลย ผมบอกเลยแรงแรงมากนะครับแรงแบบแรงเวอร์เลยถ้าเกิดว่าไรเดน ซี สอง เลี้ยง stat ใส่ สี่ emblem แบบไม่ต้องเลี้ยง stat ก็ได้ฟื้นฟูให้ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ พออัตราคีความแรงคีไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ เอาไรเดน ซี สอง มาเล่นได้เล่นได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เปิดมาเพราะอยากได้เจ๊แกมาอยู่ใน ไอ ดี นะครับแล้วเป็น ไอ ดี แบบคนเล่นใหม่ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ปลดอินาซึมะก็ไม่มีของอัพนะครับก็ต้องไปปลด พอปลดอินาซึมะก็มันต้องไปเจอกับไอ้ไอ้ทันเชียนี่อีกนะครับ แล้วคุณก็จะกลายเป็นเอ่อ ปรงแบบผมนะครับ ก็คือ Emblem ตลอดไปนะครับ อันนี้คือไม่ได้มุกแต่อย่างใดนะครับ ผมผมพูดจริงๆนะครับ ว่าทำไมมือใหม่ถึงไม่เหมาะกับการเปิด เอ่อตัวของไรเดนโชกุน แต่เอาจริงๆอ่ะคุณเปิดมาเล่นเปิดมาเล่นได้นะครับ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่ผมมาบอกคุณนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ชอบเจ๊ชอบเฮียอายาโตะเนี่ยไปเลยกดเฮียอายาโตะเลยบอกเลยว่าอายาโตะเป็นตัวละครที่คุ้มนะครับ เล่นได้หลายทีม แต่เหมือนแต่ป้าเนี่ยเล่นได้หลายทีมเหมือนกัน <laughs> แต่ต้องเลี้ยง stat ป้าโหดหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปเล่น Hyperbloom ก็ต้องไปเล่นสี่กิลเกตเลี้ยงชำนาญธาตุอีกอะไรประมาณนี้นะครับน่าหลักหลักเก็บว่าหลักๆเลยครับไรเดนโชกุนอ่ะผมขอแถมให้หน่อยแล้วกัน เออ stat ของไรเดนโชกุนผมขอพูดซ้ำเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ควรจะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โบนัสไฟฟ้าควรจะเลี้ยงพลังโจมตี ไว้ที่ สองพัน ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเป็นโบนัสไฟฟ้าเลี้ยงพลังโจมตีไว้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ขึ้นไปนะครับ stat หลักๆของไรเดนโชกุนที่ควรเลี้ยงก็คือ อัตราคีอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความแรงคีอยู่ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังงานควรจะ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเพื่อให้วน ulti ได้ตลอดในการเล่นในการตีนะครับ อาวุธค่อนข้าง fix แล้วนะครับว่า The Cast แม่งดีมากนะครับ เอ่อไอตัวของฟาวเนียก็เล่นได้นะครับดราก้อนเบนเอามาเล่นกับทีมเอ่อ Hyperbloom ก็เล่นได้นะครับหอกิจกรรมอันนี้ยังเล่นได้เลยโจมตีมันได้เยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ขาดฟื้นฟูก็จะไปหาฟื้นฟูจาก The Cast เยอะมากกว่านะ Artifact ก็แนะนำเป็นสี่ Emblem ครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของทีม Hyperbloom เล่นแบบตัวพืชอะไรเงี้ย ก็จะเป็นตัวของสองพืช เอ้ยไม่ใช่สองชำนาญชำนาญธาตุครับ แบบใส่สองชำนาญธาตุสองอัน หรือจะใส่เป็นตัวของเออสี่กิลเกตก็ได้ พอมันทำปฏิกิริยามันได้ความสามารถเพิ่มนะครับจากกิลเกตนะครับ เออกลุ่มดาวของไรเดนจริงๆอ่ะที่แนะนำก็คือแค่กลุ่มดาวสองนะครับ ไม่จำเป็นต้องปลดไปถึงกลุ่มดาวหกนะครับไรเดนมีแค่กลุ่มดาวหกสองก็แบบโหดแบบโหดเวอร์กว่าตัวอื่นๆแล้วนะครับ มันจะทำให้จะไม่สนพลังป้องกันของศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันมันมากกว่าครึ่งหนึ่งด้วยนะประเด็นอ่ะเพราะสวรรค์ของไรเดนนะครับมือใหม่ควรจะอัพแค่ ulti ไปก่อนนะครับ ตามมาด้วย E นะครับ ถ้าคุณเน้นตีธรรมดานิดหน่อยก็ตีธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าวน ulti เลี้ยง stat ได้ตามที่ผมบอกก็วน ulti ได้ตลอดนะครับ อ่านั่นแหละครับ เป็นเหตุผลว่าทำไมมือใหม่ควรจะไม่ควรเปิดไรเดนโชกุนสำหรับผมนะครับ มีข้อผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ก็สามารถแย้งได้นะครับ นี่ยังผมยังไม่พูดเรื่องทีมนะ เรื่องทีมของไรเดนโชกุนเนี่ยมัน fix ได้หลายทีมแหละ แต่มันไปได้หลายทีมจริงๆเอาจริงๆเพราะนางเป็นตัวไฟฟ้ามันเล่นได้หลายทีมไม่ว่าจะเป็นตัวของทีมพืชทีมน้ำทีมแบบชอบไฟฟ้าอะไรเงี้ย แต่แต่ถ้า นั่นแหละครับ แตกกระจุยกระจายเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมมีข้อผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
モンドには吟遊詩人がたくさんいるから妹。